ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลเชิญชวนเราไปในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะเติมฝันและสร้างสุขให้กับคนพิการที่ยังคงหางานทำไม่ได้ ถึงแม้ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะดีขึ้นแล้ว แต่ปรากฏว่าคนพิการหลายคนทีเดียวค่ะ ที่ยังตกงานไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ แล้วล่าสุดมีข่าวดีมาฝากกัน เพราะผู้ใจบุญได้เปิดโอกาสสอนการสร้างงานสร้างอาชีพ แต่จะมีอะไรบ้างที่เป็นอาชีพซึ่งคนพิการทำได้ ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ความหวังใหม่ของผู้พิการที่จังหวัดนครสวรรค์จากความลำบากในการใช้ชีวิตจากปัญหาความทุกข์ของคนพิการทางร่างกายทำให้ยากต่อการใช้ชีวิตหลายคนท้อแท้สิ้นหวังขาดร่างกายในการใช้ทำมาหากินไม่มีเงินเลี้ยงดูตัวเองทั้งนี้อบจ.นครสวรรค์จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้พิการจังหวัดนครสวรรค์
คนพิการก็เข้าถึงถึงแบบโอกาสดีๆยากมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนพิการก็อยู่ตามบ้านนะคะ
ความช่วยเหลืออื่นใดเพื่อการทำงานและประกอบอาชีพของคนพิการเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายดังกล่าวองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดนครสวรรค์และชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดนครสวรรค์กำหนดฝึกอบรมจัดอาชีพให้กับผู้พิการหรือผู้ดูแลผู้พิการที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำกระเป๋าผ้าและพวงกุญแจตุ๊กตาผ้าระยะเวลาการอบรมจำนวนสามวันโดยกำหนดการอบรมครั้งนี้เป็นการอบรมหลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าและพวงกุญแจตุ๊กตาผ้าเพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้ผู้พิการ
วันนี้เราได้ทำโครงการนะคะส่งเสริมอาชีพนะคะร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะวันนี้ก็จะเป็นอาชีพส่งเสริมอาชีพในเรื่องการ เย็บผ้านะคะทำกระเป๋าแล้วก็ ทำพวงกุญแจสำหรับคนพิการนะคะเป็นงบประมาณของทางอบจที่ ทำร่วมกับทางศูนย์นะคะ
การฝึกทักษะการเย็บผ้าด้วยมือ การซ่อมแซมผ้า และการต่อผ้าเป็นต้น โดยมีวิทยากรมาให้ความรู้การเย็บผ้าด้วยมือ การแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดเย็บ และวิธีดูแลรักษาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเย็บผ้า เพื่อที่จะต่อยอดในอาชีพประจำวันให้มีรายได้ เพื่อนำมาเลี้ยงครอบครัวได้จริง และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ